การวิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ
มันอาจจะมีโปรบ้างนะคะ
อ่าทุกคนสวัสดีครับ พบกับผม
คุณพี่อยู่ในฟาร์มแกะหรือเปล่า
วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กับเพื่อน นี่ทุกคนผมก็จะเข้า มันเป็นแมปที่ว่าผมเคยเล่นมาแล้วนะทุกคน
อันแต่อันนี้มันจะเป็น อี พี สามนะคะทุกคน อี พี สามไม่อี
อี พีสองยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ
พี เอ้ย อี พี สองนี่ถ่ายแล้ว
อี พี หนึ่งยังมั้ง
โอ้ อี พี หนึ่งก็ อี พี หนึ่งเออ
เออทุกคนผมก็ลืมว่าผมถ่ายหรือยังนะ
เออมันมึงถ่ายอะไรแต่ว่า
นี่ทุกคนผมมีกระดูกที่มือด้วย
มันจะเป็น
เอ้า ทุกคน ทุกคนน่าจะสงสัยว่า เอ้า ไหนแก นี่ทุกคนออกมาดู
มันจะมีอะไร
ทุกคนเห็นไหม ถ้าเราตัดขนแกะแล้วมันจะใส่บิกินี่นะทุกคน ถ้าเรายังไม่ตัดมันก็จะใส่เรียบร้อย
นี่
นี่ทุกคนดู ตัว ตัวไหน ตัวไหนไม่ได้ใส่
ตัวนี้ อ่ะสีน้ำตาล
นี่ทุกคน เอ้ย นี่ทุกคนดู
บู
ตัดแล้วใส่บิกินี่เลย ต้องใช้วิจารณาในการรับชมด้วยนะ ถ้าลูกมันก็จะตัวเตี้ยๆ อันนี้ไก่นะคะทุกคน ไก่เฮ้ยแต่ว่าตัวนี้มันไม่เป็นน่ะ
ไอ้คนน่ารัก ฮะไหน
ลามะ
ลามาไม่เป็น
อ้าววัว วัวนี่
บางตัวก็ไม่เป็น
ทุกคนดูนมวัวนะ นมวัวมันใหญ่มากทุกคน
อ้าวแล้วถ้าเลิกไปทำไมอ่ะ
ดูดิโคตรเซ็กซี่เลย ถ้ารีดนมวัวล่ะ โอ้ยนมแบนไหมเนี่ย
นมเบนมาก
อ้าว ถ้าเรารีด เอ้ย โทษที น้องวัว ทุกคนถ้าเรารีดนมวัวมันก็ไม่เป็นไร
แม่ งไอ้เหี้ยตัวสีตัวสีขาวโคตรน่ารัก
นี่ทุกคน ผมก็จะเอาไปเก็บแล้วนะ นี่ ผมสร้างกล่องแบบแยกสีไปแล้ว
มีอีสอีสคือไข่อีกเอ้ยมันชื่ออะไรวะเออสืบจำชื่อไม่ได้ฮะ
เพื่อน
ถ้าไข่มันเรียกว่าอะไรวะ
นี่ทุกคน ผมก็จำได้ว่าผมขยายอันนี้แล้วนะ ไม่รู้มันทำไมเล็กลง
เล็กลงเล็กลงเพราะว่าเออไอเออหยิกเกะแกะแกะแกะมันทำเนาะนั่นเนาะ
เธอนั่นแหละ เธอน่าจะกระโดดเหยียบมั้ง
เชื่อ
แล้วเธอก็ปลูกใหม่
กูก็ปวดไงไม่ไง
เอาเนี่ยมันหันหน้าทางละทิศคนละทางเลยนี่ เออทางเดียวกันเนาะ คนละทิศคนคนละทางเลย ทุกคนผมก็มั่วเนี่ย โอ้ย ทุกคน อันนี้ใครมาวางกล่องอยู่วะ ทุกคนทำไมมี เอ้า เอ้า
วางอย่างนี้
อุ้ย ทุกคนมา น่ารักมากเอาหอม เธอขยายเหรอ
เออค่อยขยายบ้าน
ทุกคนเพื่อนเราขยายบ้านให้
มันค่อยว่า
ที่จริงบ้าน
เต่าโคตรเล็ก
ตอนแรกอะ่ะ
มัน
มันจะแบบอืมแบบอันนี้มากเลยแล้วทุกคนดูดิ
โคตรเล็ก
ทุกคนมันเหมือนมัน
เหมือนเหมือน
มันเหมือน snowman มากเลยอะทุกคนเหมือนเพนกวินที่กำลังนั่งอะ แล้วดูหัวสิเหมือนแอสลอตโต้เลย
เออสีขาวเบิ่งมาเบิ่ง อะกุสกุสกบะกบะกุสกบะกบะบะ
ทุกคนสีขาวมันเยอะมากแล้วนะเนี่ย สีขาวมันเยอะไปแล้วไหม
แล้วไม
เพราะว่าในอนาคตพวกผมจะสร้างบ้านแบบหลากสีแบบ
่ ขนแกะ
คฤหาสน์
ขนแกะอะไรบ้างงั้น
เป็นคฤหาสน์แต่ว่ามันก็จะติดไฟง่ายนิดนึงหอมเข้าไปนอนแล้ว
เจ้าไปเข้าเจ้าเข้าไปนอนเลย
นี่ทุกคนผมจะนอนแบบเดี่ยวนะเพราะว่าผมเป็นผู้ชายผม ผู้หญิงไม่ได้ เอ้ยงั้นผมก็ ย้ายน้อง น้องฟีฟ่ามานี่เอ้าเดินมาสิไอ้หนู
น้องฟีฟ่าเป็นผู้หญิง
น้องฟีฟ่าเป็นผู้ชายนะทุกคน
หรอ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 
มาสิ
มันเหมือนผู้หญิงเลยนะ
ผู้ชาย
เออคนเพศก็ตูดโอ้โห
นี่ไงนี่นี่นี่หนูหนูขึ้นมานี่
ตูดมาก็ได้นะจริง
ไม่ฉันต้องทำให้มันเข้าบ้านก่อน
มันเข้าไม่ได้หรอมา
เนี่ย อ้าว หนูนั่งนะนั่งนะ
อยากแม่งมากเลยอ่ะ
อ้าวหนูหายอ้าวหวัดดี
ให้ค่อยทำให้วะ
วันหลังจะเผาเนื้อกินกระดูกไหม ฉันมีกระดูกเต็มเลยนะหนู เฮ้ยหอมออกไป
นั่งตรงกล่องใหม่ อืม
อ่าขึ้นไปขึ้นไป
อันนี้เขาเรียกว่าอ๋อ
ขึ้นไปสิ
อิกิ ไม่ต้องขึ้นแล้ว
อ้าวทำไมผมเดินไม่ได้วะโอ้โห ใครวางตะเกียงตรงนี้วะหอม
ไม่รู้ คนน่าสงสัยก็คือดิฉันเอง
ผมว่า
ใคร
เออ
เออ
ทุกคนงั้นผมก็จะดันมันอันออกจากบ้านไปก่อนนะทุกคนผมจะย้ายที่มัน
เมื่อกี้เราซิมอะไรกันไม่บอกนะคะทุกคน แต่ว่า
เรื่อง
เรื่องส่วนตัวนะทุกคน
ทุกคนมันจะดูเหมือนผู้หญิง
นอนดิครับพี่
แป๊บนึงนะ ฉันเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมนี่
อาบุซิยาบุสุบุสุกปี แก้ว
ทุกคนแป๊บนึงเพื่อนมาแป๊บนึงนะคะเพื่อนมา
แก้มมาเลย เฮ้ยแก้มอาบน้ำ
อ่ะทุกคนตอนนี้ เพื่อนเรามาบ้านนะ
ฮะ เอ่
แล้วก็นอนก่อน
ออันให้เอ้ยแพงให้เอ้ยแพงมาส่วน เอ้ยออม
อ่ะเสร็จละ
มาแล้วเราเห็นเอ้ยแพเอ้ยออมออกไปแล้วเราจังแล่นไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ค่อยบอกดิฉันไม่มีเงินนะจ๊ะ
แก้มเลย อ่าถ้าพวกผมหิวมากแล้วพวกผมก็จะ
ขอเงินแม่ก็ได้
อันนี้อันนี้คืออะไร
ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน
เลี้ยงอะไรอะคะ
โทษโทษโทษ
เลี้ยงไก่เอ้ยเลี้ยงแกะกับเลี้ยงไก่กับเลี้ยงวัว
ผู้
มันอาจจะเป็นลูกปืน
มันเป็นหมดคนนะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ลามาทำไมมันไม่เป็นน่ะ
บางตัวมันก็ไม่เป็น อย่างเช่นม้าแล้วก็
เออ
เธอถ่ายคลิปเหรอหอม
ลามะ เออถ่ายคลิป
พวกม้าลามะอะไรวอกก็ไม่น่าจะเป็นนะทุกคน ทุกคนสงสัยว่าหม้อคือ
กินบายบายบายจิกับ
วอกคืออะไรไหม
หม้อหม้อ
วอกมันก็คือตัวม้าผสมกับ
ว้าฟู
ม้ามันขยายพันธุ์กับลาทุกคนมันจะกลายเป็นวอก เฮ้ย ทุกคนทำไมลามะไม่เฮ้ยทุกคน
ก็นั่งอยู่กับ
อ๋อทุกคนสัตว์ทั้งหมดมันจะเป็นผู้หญิง
พ่อหอมกระถ่ายชีพคือกันเหรอ
เออแต่ว่าเรามาเออไม่เป็นนะ
ถ้าใครนั่งตีเละได้ไหม
ลามะไม่เป็นแต่ว่าพ่อค้าเล่เป็น
เคเคเค
นี่เบรอ
ผู้หญิงนะทุกคน
ฉันขอเงินแม่แล้วก็ไปกินนะ
เดี๋ยวแม่จะไม่ได้
อุ้ยอร่อยจัง
นี่ทุกคนผมก็จะขึ้นเขา
ไอเอ้ยมันมันมันโตแล้วอาบุซีจับปจิกับปิกับปีอีอีอ
โอ้ยอย่าเพิ่งเก็บก็ได้นะหอม ดูทุกคนีเสามีทั้งสี่เสาเสานั้นก็ไม่มี ไม่รู้เพื่อนเราเป็นอะไร
อะไร
เนี่ยดูไม้ทุกคนไม้เป็นอย่างนี้ มันผมขอดัดนะ
โอเคเดี๋ยวเออ
อืม
นี่
อืม
นี่หอฉันเอาขวานจามไม้เธอ ลอก
แล้วเธอไม่สร้างบ้านเลยเหรอ
นี่จะสร้างบ้านแล้ว
น้อยจัง
โอ้ยแก้วพวกฉันเก็บขนแกะไว้สร้างบ้านอยู่ อ่าทุกคน งั้น อ่า อี พี หน้าพวกเราจะมาสร้างบ้านนะ แต่ อี พี นี้
อันเธอเอ็ดนานแล้วเหรอเนี่ย
เราจะเคลียร์พื้นที่ก่อน
อันนี้เอ็ดนานแล้วเหรอ
อ่ะหอมขุดของออก
อย่า
ถ่ายคลิปนี้อยู่
เราจะสร้างเลย
พึ่ง
เอ็ดนานแล้วเหรอ
เพราะมันเยอะแล้ว
ของมันเยอะน่ะ
เออขุดของที่ไม่มีพวกนี้ พวกเราก็จะขุดแล้วก็ตัดภาพตอนย้ายของไปเสร็จเลยนะครับ อ่ะทุกคนผมเคลียร์ของเสร็จแล้ว ต่อ ต่อมาเราก็จะขุดบ้านนะทุกคนหอมช่วยกัน
ไม่ได้ เปิดแล้ว
ไอ
อ่าทุกคน
แก้ม
ผมก็จะวางเตียงไว้ก่อนนะทุกคน
ไอ เอิม ไอไผ่
แก้ม
ไอไผ่
ผมก็จะวางเตียงไว้นอนนอกบ้านก่อนนะทุกคนนะ
ไผ่
เพราะว่าในบ้านเราจะขุด
กูเชื่อ
อ่ะขุดต่อ
ไอเอิร์นมาเอาของเจ้าของน้ำเดินอ่ะ
แล้วเราก็ต้องเคลียร์พื้นที่อีกนะทุกคน
อุ้ยน้องหมา
ผมต้องเคลียร์พื้นที่แบบเยอะๆเลย
น้องเหมียว
อี พี หน้าจะเป็นเคลียร์พื้นที่
เราจะมาอันนั้นนะคะทุกคน
เธออาบน้ำหรือยัง
ยัง
อี พี หน้าจะเป็นเคลียร์พื้นที่แล้ว
ยังจบไหมพี่
อี พี หนึ่ง อี พี นี้ก็ผมเล่นนานแล้วนะทุกคนมันก็เลยดูมีของ แต่ว่า อี พี สองอ่ะ ผมจะอันนี้ มันจะเป็นเคลียร์พื้นที่
จะอะไร จะอะไรนะ
แต่ว่าพวกเราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนู้นแถวๆนี้เพราะทางนี้เป็นฟาร์ม
รอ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  รอรอรอ
กับเคลียร์ตรงนี้ด้วยทางหลังอ่ะ
อ
แค่นี้แหละ
ืมได้โปรด
แค่นี้ทุกคน
อย่าใช้งานดิฉันหนักขนาดนี้ได้ไหม
ใช้หมด
ใช้หมดไม่ส่งลูกค้าใช่ไหม
อ่าทุกคน ถ้าเรา ต้องเคลียร์
ไม่ค่ะ ไม่ครับจริงเหรอ
เราจะไปเคลียร์พื้นที่สักประมาณไม่เยอะก่อนแล้วเราก็จะจบคลิปไปก่อนนะ
ไม่ครับจริงเหรอ
อืม ไม่ครับจริงหรือปลอมไม่เอิร์ธ
จริง แล้วเราค่อยไปเล่น Roblox นะฉันจะถ่ายคลิป Roblox
โอเค
อ่า งั้นผมเคลียร์เสร็จแล้วผมจบคลิปนะทุกคน
ก็เราบอกจริงเอ้ยไม่ครับจริงดิ
งั้นผมก็
แค่ถามจริงๆ
อ๋อฉันก็บอกเฉยๆอ่ะ
ใครตดใครเปิดตดได้อี
อืม เออได้เปิดไหม
เหลือน้อยงั้น
อีต้นไม้
เราก็จบคลิปไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะ